ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับขอเล่าต่อนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันในหัวข้อเรื่อง ทำอย่างไรไม่ให้เราเนี่ยล้มเหลวนะครับ เราเคยทำอะไรที่มันไม่สำเร็จกันบ้างไหมครับ เป็นประจำใช่ไหมครับ เช่น เราอยากลดน้ำหนักเนี่ย ลองมาหลายรอบแล้วก็ไม่สำเร็จ ถ้าเรามาลองวิเคราะห์ดีๆนะครับ การมีหุ่นดีสุขภาพดีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราชอบใช่ไหมครับ แต่ทำไมเนี่ยเราถึงทำไม่สำเร็จนะ ง่ายๆเลยครับ ก็เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ยากไงครับ เพราะเรานะครับมักจะทำในสิ่งที่ตรงข้ามเสมอๆนะครับ ตัวอย่างเช่นการกินของอร่อยๆนั่นเอง แล้วเราจะทำยังไงให้มันง่ายขึ้นล่ะ ตั้งเป้าหมายก็แล้ว อดทนมาก็ตั้งเยอะ ไม่เห็นผลสักที อาจารย์นภดลท่านมีเทคนิคมาแนะนำนะครับซึ่งมัน work กับหลายๆเรื่องด้วยนะครับ เราต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะครับว่า อะไรที่ทำเป็นนิสัยแล้วนั่น สิ่งนั้นน่ะจะไม่ต้องใช้ความพยายามมากนักนะครับ ตัวอย่างเช่นการแปรงฟันเนี่ย เพราะว่ามันกลายเป็นนิสัยไปแล้วไงครับ เอาง่ายๆก็คือมันเป็นนิสัยที่ทำไปโดยอัตโนมัติแล้วอะครับ ดังนั้นเนี่ย เราจึงควรเปลี่ยนนิสัยของเรานะครับ ถ้าเรามีนิสัยชอบกินของหวาน กินของอร่อยเยอะๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็นนิสัยนะครับ พอเป็นนิสัยแล้วเนี่ย มันก็จะเลิกยากแล้ว ทีนี้มันจะทำให้เราเนี่ยแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ยากแหละ ไอ้นิสัยที่ชอบกินของหวานๆของอร่อยเนี่ยครับ ดังนั้นนะครับ สิ่งที่ยากที่สุดเลยเนี่ย มันก็ตอนเริ่มต้นเนี่ยแหละครับ ถ้าใครเริ่มท้อแท้ใจหรือคิดว่ามัน ไม่น่าทำสำเร็จนะครับ พยายามมองให้มันเป็นเรื่องปกติที่เราต้องเจอนะครับ เพราะถ้ามันง่ายเนี่ยเราคงทำมันสำเร็จไปนานแล้ว หรือเราคงเปลี่ยนนิสัยตรงนี้ได้ไปนานแล้วนะครับ การจะเปลี่ยนนิสัยได้นะครับ มันต้องผ่านกระบวนการที่เรานะครับ ต้องทำติดต่อกัน สัก 21 วันนะครับ มันจึงกลายเป็นนิสัยของเรา สำหรับในมุมมองของผมนะครับ ผมมองว่าการจะทำอะไรให้เป็นนิสัยเนี่ยมันคือการทำสิ่งที่มันยากมากๆเลยจนเกินความสามารถของเราอะครับ จนกลายเป็นสิ่งที่ง่ายสำหรับเรา และสิ่งนั้นอะเราทำได้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอนะครับ อาจารย์นภดลท่านเปรียบการสร้างนิสัย เหมือนการสร้างบ้านนะครับ ตอนแรกๆมันจะค่อนข้างเหนื่อยนะครับ แต่สร้างเสร็จแล้วเนี่ยบ้านหลังนี้นะครับ มันก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของเราไปได้อีกนานนะครับ ความหมายคืออะไร ความหมายก็คือว่าตอนสร้างนะครับ มันลำบาก มันยากมากๆ แต่ถึงเวลาหนึ่งแล้วอ่ะ มันจะกลายเป็นใช้พักอยู่อาศัยได้อีกนานนะครับ สรุปเลยนะครับ การที่เราจะทำสิ่งใดไม่ให้ล้มเลิกนะครับ เราต้องทำสิ่งนั้นให้เป็นนิสัยก่อน ซึ่งการสร้างนิสัยเนี่ย มันต้องผ่านความพยายามอย่างมากในตอนเริ่มต้นนะครับ แล้วสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่ง่ายขึ้นโดยอัตโนมัติในภายหลังนะครับ ครับสำหรับวันนี้ขอเล่าต่อก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอให้ทุกท่านเปลี่ยนแปลงนิสัยตัวเองได้นะครับ ขอเล่าต่อขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ